ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันในเกม Granado Espada นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเซิร์ฟใหม่นะครับผม Atlas เป็นเซิร์ฟที่เปิดขึ้นมาไม่กี่วันนี้เองนะครับผมใครที่อยากเล่นใหม่เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นกันได้นะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยเล่น Granado Espada มาก่อนนะครับผมก็ขอท้าความนิดนึงนะครับผมเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เราจะคุม 3 ตัวละครนะครับผมซึ่ง 3 ตัวละครเนี่ยเราสามารถสับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลยเพราะว่าแต่ละตัวละครเนี่ยจะมีอาชีพของตัวเองนะครับผมอย่างเช่นทีมของผมเนี่ยเป็นทีมเริ่มต้นใช่ไหมครับผมก็จะมี Scout นะครับผมแล้วก็ Warlock 2ตัวนะครับผม Scout เนี่ยก็ไว้ heal นะครับผม Warlock ก็เป็นตัวทำ damage นั่นเองนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถเล่นเพื่อคุมได้นะครับผมโดยเราจะสามารถกด skill แยกของใครของมันก็ได้แบบนี้นะครับผม ซึ่งเห็นไหมครับด้านซ้ายล่างเนี่ยจะมีแผง skill ที่แยกตัวใครตัวมันอยู่นะครับผมแบบนี้นะครับผมก็ตั้งแต่ Q A Z นะครับผมแล้วแต่เลยว่าเนี่ยมี 3 ตัวนะครับผมเราจะคุมตัวไหนนะครับผมซึ่งอาชีพพวกนี้นะครับผมเราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมในการเปลี่ยนเนี่ยเราต้องมีพวกการ์ดตัวละครก่อนนะครับผมซึ่งหลักๆเนี่ยจะมีอยู่ 2 อย่างนะครับผม1คือทำ quest นะครับผมเกมนี้เป็นเกมที่ quest เยอะมากนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมมีทั้ง quest ในเรื่องนะครับผมแล้วก็ quest ได้ตัวละครด้วยนะครับผมซึ่งบางตัวละครนี่บอกได้เลยว่าถึงแม้จะเป็นตัวละครที่ทำ quest มามันก็เก่งมากจนใช้สามารถเก็บเรื่องยาวๆได้เลยนะครับผมเมื่อเราได้พวกตัวละครมานะครับผมก็เราสามารถไปสร้างตัวละครเพิ่มได้นะครับผมด้วยการกลับ barrack ของตัวเองนะฮะอันนี้คือหน้า barrack ของเรานะครับผมมันก็จะบอกว่าเอ้ยเราชื่อตระกูลอะไรใช่ไหมครับผมแล้วก็มันก็จะบอกว่าเอ้ยเรามีตัวละครอะไรบ้างนะครับผมเนี่ยเวลาเราเข้าทีมเนี่ยมันก็จะมีหลายตัวละครใช่ไหมครับเราสามารถสร้างตัวละครเพิ่มได้นะครับผมถ้าคุณไปได้การ์ดตัวละครอื่นมานะครับผมเช่นตอนนี้เนี่ยผมมีสร้างตัวละครได้ก็คือ Fighter Wizard Scout Musketeer Warlock Soldier of Reebok Dice นะครับผมแล้วก็ Neo นะครับผมยิ่งเรามีการ์ดตัวละครเยอะเท่าไหร่เนี่ยเราก็ยิ่งสร้างตัวเพิ่มได้เยอะเท่านั้นเองครับผมแล้วก็ตัวละครเนี่ยถ้ามันช่องไม่พอนะผมคุณสามารถไปขยาย barrack ได้นะผมใช้เงินในเกมขยายได้นะฮะถามว่าจุดเด่นของเกมนี้อยู่ตรงไหนนะครับผมนอกจากที่เราคุม 3 ตัวละครแล้วนะครับผมจุดต่างของเกมนี้ก็คือเรื่องระบบ stance นะครับผมระบบ stance เนี่ยหรือว่าเป็นเรียกว่า skill ที่มันต่างกันก็ได้นะครับผมอย่าง Scout นะครับผมถ้าเริ่มต้นเนี่ยเราจะมี stance อยู่ประมาณ 2 อันที่มันใช้ได้นะครับผมส่วนอีกอันนึงเนี่ยเราต้องรอปลดก่อนนะครับผมซึ่ง stance ที่ต่างกันเนี่ยจะได้ skill ที่ต่างกันนะครับผมมันก็เลยทำให้ความหลากหลายในการเล่นค่อนข้างสูงนั่นเองนะฮะและคิดดูตัวหนึ่งมีกี่ stance นะครับผมอย่างตัว Warlock อย่างเงี้ยโอ้โห stance เพียบนะครับผมมีเป็น 10 เลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยแต่ละคนก็จะมี stance ที่ชอบใช้แตกต่างกันนะครับผมและนอกจากนี้นะผมจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Granado Espada ก็คือมันสามารถซื้อขายได้อย่างอิสระนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเงินหรือ item นะครับผมซึ่ง GE เนี่ยก็เป็นหนึ่งในไม่กี่เกมที่สามารถซื้อขายได้อิสระนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องเซิร์ฟเวอร์ใหม่กันดีกว่านะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับ สำหรับตอนนี้นะครับผมอยู่ในเซิร์ฟใหม่ของ GE นะครับผมที่มีชื่อว่า Atlas นะครับผมเป็นเซิร์ฟใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดมาไม่กี่วันนี้เองนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมเซิร์ฟนี้นี่เอาใจน่าดูเลยนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟเก่าเนี่ยเผื่อใครเล่นไม่ทันมันเปิดมาเกือบปีแล้วใช่ไหมครับผมแต่ว่าเซิร์ฟใหม่เนี่ยมันเปิดมาไม่กี่วันเองนะครับผมที่สำคัญเนี่ยเขามีกิจกรรมให้เล่นกันเพียบเลยนะครับผมใครที่อยากลองเล่น GE นะครับผมก็สามารถกลับมาเล่นกันได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าเซิร์ฟใหม่ Atlas เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับผม เริ่มกันที่อย่างแรกเลยดีกว่านะครับผมนั่นก็คือเซิร์ฟใหม่นะครับผมเปิดมาเนี่ยมันจะปิด PK กับปิด Colony War นะครับผมเป็นเวลา 1 เดือนด้วยกันนะครับผมเพื่อให้คุณเก็บเลเวลนะครับผมทำ mission อย่างมีความสุขนะครับผมไม่ต้องกลัวโดนดักฆ่ากลางทางนะครับผมสันติสุข 1 เดือนนั่นเองนะครับผมก็ใครที่เป็นสายทำ quest นะครับผมก็อยากมาลองเล่นก็สามารถมาลองเล่นกันดูได้นะครับผม อย่างที่2นะครับผมเนื่องจากเซิร์ฟเปิดใหม่ใช่ไหมครับผมการที่เราจะให้เราฟาร์มนานๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีนะครับผมเขาเลยจัดให้นะครับผม คูณ XP 300% นะครับผมแล้วก็คูณ XP Stance นะครับผม 300% นะครับผม ถามว่าคูณ 300 เร็วแค่ไหนนะครับผมดูได้นะฮะ นี่ครับผมตอนนี้เลเวล 33 นะครับผมยิงตัวหนึ่งนี่แทบจะเรียกว่าขึ้น 2 เปอร์เลยทีเดียวนะครับผม นี่ขนาดเก็บมอนเลเวล 22 เองนะครับผมเวลมันยังขึ้นไวขนาดนี้นะครับผมถ้าเก็บมอนแบบเสมอตัวนี่เวลพุ่งพรวดๆแน่นอนนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะผม Stance มันขึ้นเร็วมากนะครับผมเพราะว่า คูณ XP 300 เปอร์คูณ Stance 300% ใช่ไหมครับผมและที่สำคัญครับผมคูณ drop 200% ด้วยนะครับผมเอาไว้ฟาร์ม Shiny Crystal เอามาตีบวกกันได้เต็มที่เลยนะฮะซึ่งในการคูณนะครับผมมันคูณ XP ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 2 เมษายนนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็รีบเข้ามาฟาร์มกันได้เลยนะครับผมและแน่นอนนะครับผมคุณมาเล่นใหม่เนี่ยไม่มีของแจกก็กระไรอยู่นะครับผมเขามีกิจกรรม Pre-Register นะครับผมก็คือเข้าไปกดลงทะเบียนในหน้าเว็บเลยนะครับผมเมื่อกดลงทะเบียนเสร็จนะครับผมสิ่งที่คุณจะได้ก็คือตั๋ว สุ่มตัวละคร 1 อันนะครับผมแล้วก็ใบเพิ่ม barrack ก็คือใบเพิ่มช่องตัวละครในหน้าสร้างตัวละครนั่นเองนะครับผมแล้วก็พวกยาต่างๆนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยกิจกรรมนี้ฟรีนะครับผมกดเข้าหน้าเว็บนี้ได้ของเลยนะฮะและนอกจากนี้นะครับผมยังมีกิจกรรมอีกอันนึงที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือการเก็บเลเวล Family นั่นเองนะครับผมสำหรับกิจกรรมการเก็บเลเวล Family นะครับผมก็มีให้ตั้งแต่เลเวล 10 20 30 40 แล้วก็ 50 นะครับผมแต่ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Atlas เท่านั้นก็คือเซิร์ฟเวอร์ใหม่เท่านั้นนะผมเซิร์ฟเวอร์เก่าเนี่ยไม่ได้นะฮะก็ที่เลเวล 10 นะครับผมมันก็จะมีตัว Shiny Crystal 500 อันให้นะครับผมกับ Shining Character Card Box นะครับผม 3 อันนะครับผมที่เลเวล 20 นะครับผมได้ Shiny Character Card Box 3 อันเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ได้บัตร Heaven 7 วันด้วยนะฮะ ส่วนที่เลเวล 30 เนี่ยจะได้เป็น Character Card Box นะครับผม อันนี้เป็นตัว rare นะครับผม มันก็ต่างจากกล่องธรรมดาหน่อยนะผม อันนี้ได้ตัว rare 1 อันใช่ไหมเลเวล 40 ได้อีก 1 อันนะครับผม แล้วก็เลเวล 50 เนี่ยได้อีก 2 อันนะครับผม ก็รวมๆแล้วนะครับผม ถ้าคุณเก็บเลเวล Family ถึง 50 นะครับผม คุณจะได้ Shiny Character Card Box เนี่ย 6 อันนะครับผมแล้วก็ตัว Character Card Box of Heaven นะครับผมจำนวน 4 อันด้วยกันนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะผมที่สำคัญนะครับผมนอกจากของรางวัลในเกมแล้วนะครับผมยังมีโอกาสลุ้นพวก gaming gear ด้วยนะครับผมจากการ Lucky Draw หรือว่าจับฉลากนั่นเองนะครับผมมีตั้งแต่คีย์บอร์ด Razer Black Widow V3 นะครับผมหรือว่าจะเป็น Razer Kraken V3 นะครับหรือจะเป็นเสื้อ XE หรือว่าเป็นบัตร XE เองก็มีนะครับผมก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมให้เราร่วมสนุกกันนะครับผมสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟใหม่เซิร์ฟ Atlas นะฮะยังไม่พอนะครับผมนอกจากกิจกรรมเก็บ Level Family แล้วนะครับผมยังมีกิจกรรม Create Faction ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ไปสร้าง Faction ในเซิร์ฟ Atlas นะครับผมก็สามารถมารับของรางวัลได้นะครับผมของรางวัลเนี่ยมี 2 ชุดนะครับผม ก็คือ ชุดแรกเนี่ยก็คือหาคนเข้า Faction ให้ได้ 10 คนนะครับผมแล้วก็ออนไลน์พร้อมกันนะครับผมเราก็จะได้พวกตั๋วพวกยานะครับผม ต่อมาก็คือเลเวลตระกูลตั้งแต่เลเวล15 ขึ้นไปนะครับผมก็จะได้บัตร Heaven 1 วันนะครับผมแล้วก็พวกตั๋วกับพวก Enchant Chip Event Expert นะครับผมอีก 50 อันด้วยนะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่เล่นกันไม่ยากมากนะครับผม ก็สามารถไปลงเล่นกันได้นะครับผมสำหรับกิจกรรม Create Faction นะฮะแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือกิจกรรมชวนเพื่อนเล่นเซิร์ฟใหม่ Atlas นะครับผมลุ้นของรางวัลนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมง่ายๆเหมือนกันนะครับผมแค่คุณไปแท็กเพื่อน1คนมาในโพสต์ของ GE นะครับผม Granado Espada Extreme Official นะครับผมคุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรับพวก Gaming Gear เลยนะครับผมตั้งแต่โน้ตบุ๊ก MSI นะครับผมเก้าอี้ Gaming Gear นะครับผม Thermaltake นะครับผม แล้วก็พวกคีย์บอร์ดหูฟัง HyperX นะครับผมคีย์บอร์ด Black Widow นะครับผมแล้วก็มีของรางวัลอีกมากมายด้วยนะครับผมก็สามารถไปลากเพื่อนมาเล่นด้วยกันได้นะครับผมกิจกรรมไม่ยากนะครับผมก็แค่ไปแท็กเพื่อนมานะครับผมจากนั้นเนี่ยใส่เลข XE ของเรานะครับผมแล้วก็ใส่ชื่อตระกูลของเพื่อนนะครับผมแค่นี้ก็ได้ร่วมกิจกรรมกันแล้วนะครับผมง่ายมากๆเลยนะฮะนอกจากเรื่องเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วนะครับผมทางตัวเกม GE เนี่ยเขาก็มี patch ใหม่มาด้วยนะครับผม เป็น map ใหม่ที่ชื่อว่า เออร์ลักนะครับผม Land of the Fallen Knight นะครับผมก็เป็น map ใหม่ที่เลเวลค่อนข้างสูงหน่อยนะครับผมใครที่อยากไปลองเล่นเนี่ยก็อย่าลืมทำตัวละครให้มันดีๆด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมมีตัวละครใหม่ 6 ตัวนะครับผม เริ่มกันตั้งแต่ตัวแรกนะครับผมเอลิก้านะครับผมเห็นเขาบอกว่าฮือฮากันมากนะครับผมน้องเขาสวยมากเลยนะครับผมก็สามารถไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมโซฮาวาเห็นเขาบอกว่าคนที่เล่นเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยชอบตัวนี้กันมากเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็น skill หมู่นะครับผมที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว แล้วก็ตัวละคร quest นะครับผมล็อบนะครับผมล็อบเนี่ยก็สามารถทำ quest แล้วเอาตัวละครมาได้นะครับผมอีกตัวหนึ่งก็คือแอนิต้านะครับผมแอนิต้าเนี่ยก็เป็นตัวละคร quest อีกเช่นกันนะครับผมก็ไปสามารถทำ quest กันมาได้เลยอีกตัวหนึ่งนะครับและนอกจากนี้เนี่ยยังมีอีก2ตัวละครนะครับผมก็คือเฮเลออตนะครับผมเฮเลออตนี่จะออกแนวเป็น marksman หน่อยนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับผมก็คือฟรีเซียนะครับผมฟรีเซียเนี่ย skill ค่อนข้างดีนะครับผม skill หมู่กว้างมากนะครับผมหลายเป้าหมายนะฮะสำหรับใครที่อยากลองกลับมาเล่น GE นะครับผมก็สามารถแวะเวียนมาเล่นเซิร์ฟใหม่ Atlas กันได้เลยนะครับผมเพราะว่ามีทั้งคูมีทั้งแจกของนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมในเพจ Kamonway เนี่ยก็มีกิจกรรมแจกโค้ดไอเทมให้ด้วยนะครับผมเผื่อใครอยากจะแบบได้ไอเทมเพิ่มเติมนะครับผมก็สามารถแวะเวียนเข้าไปเล่นกิจกรรมในเพจของเราได้นะครับผมมีโค้ดแจกเยอะมากนะฮะก็มารับไปเถอะนะครับผมเขาให้มาเยอะนะฮะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
New Server Atlas มาพร้อมกับเนื้อหาใหม่สุดพิเศษ เพิ่มตัวละครเข้ามาใหม่ถึง 6 ตัวละคร เอลิก้า อานิต้า ฟรีเซีย โลบ แฮริออต ซอนฮวา และแผนที่ใหม่ เออร์แลก Land of Fallen Knight รวมไปถึงการปิดระบบ Colony War และ PK System เป็นเวลา 1 เดือนเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ Atlas เท่านั้น กิจกรรมสุดพิเศษสำหรับผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ Atlas boost EXP และอัตรา drop แบบจุกๆ เวลกันให้ฉ่ำไปเลย ลงทะเบียนรับรางวัลได้แล้ววันนี้ถึง 31 มีนาคมนี้เท่านั้นนะ
ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ